ซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่ใหญ่ที่สุดแล้วที่เราถ่ายทำกันมา ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ราชการตรงไหนวะ จากที่เราเป็นแบบผู้กำกับมีประสบการณ์เนี่ยเนี่ยฝีมือเป็นไง
ภาษีได้ตั้งใจมากเลยครับครับ
ตั้งใจมาก
หัวฟูแต่เช้าเลยครับ
โอ้โห
มีพี่ๆที่เป็นเซียนพระตัวจริงก็มาเล่นให้กับพวกเราด้วย มีพี่บอยท่าพระจันทร์พี่เอ็มหัดเทพคือโอ้ทุกคนเลย
นี่เป็นไง ปั้นใหญ่ปั้นใหญ่ ความจริงต้องถ่ายกูแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องถ่ายกูแล้ว ต้องได้กลับกลับบ้านแล้ว แต่ยังยังยังไม่ได้กลับ
สวัสดีค่ะทุกคนหมวยเองนะคะอ๊ะอายนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนลงไปกองกับ Major Group นะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่กอง เดอะสโตน เราไปไหนก่อนดี คือจะบอกว่าวันนี้สถานที่คือศูนย์ราชการ ซึ่งมันใหญ่มาก แล้วก็สถานที่ใหญ่ไม่พอคนเยอะมากเหมือนกันค่ะ แอบให้ดูความยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการของ Extra ของพวกเรานะคะ คือซีนวันนี้เนี่ยคนอะจำเป็นจะต้องเยอะ เพราะว่ามันเป็นซีนงานประกวดพระ ซึ่งปกติงานประกวดพระก็จะอลังการอยู่แล้ว แล้วเราก็นี่แหละค่ะ ขนทีมนักแสดง extra มากันเพียบเลย แล้วก็นอกจากฝั่ง extra นักแสดงสมทบแล้วนะคะ มีพี่ๆที่เป็นเซียนพระตัวจริงก็มาเล่นให้กับพวกเราด้วย มีพี่บอยท่าพระจันทร์พี่เอ็มหัดเทพคือโอ้ทุกคนเลย เดี๋ยวแอบให้ดูเซตสักนิดสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าที่เราใช้ทำถ่ายทำกันในซีน เป็นตลาดพระ เป็นโซนตลาด ส่วนตรงนู้นก็เห็นเสื้อยีนไหมคะ เสื้อยีนตรงนั้น เสื้อยีนกางเกงยีนผมดำกำลังยืน brief ยืน blocking ให้อยู่ คนคนนั้นคือพี่เป้อารักษ์นะคะ เป็นผู้กำกับของเราเองนี่สายตาอันแหลมชม เอ้ยแหลมคม <laughs> อันแหลมชมคืออะไรวะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายกันต่อ ตอนนี้ก็ถ่ายกันไปได้ครึ่งวันแล้ว เราก็ผ่านกันไปเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ น่าจะเสร็จภายในหกโมง เรามารอดูกันว่าเราจะเสร็จกันภายในหกโมงหรือไม่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายซีนนี้กันนะครับ ซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่ใหญ่ที่สุดแล้วที่เราถ่ายทำกันมา ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ราชการตรงไหนวะ สักที่หนึ่งอะฮะเป็นศูนย์ราชการ เดี๋ยวไปเงียบๆ เดี๋ยวเขาด่านะ ตอนนี้กำลังถ่ายซีนอาอายครับกับเจ้านายอยู่นะครับ ดูพระเอกแล้วแล้วเป็นไง จากที่เราเป็นแบบผู้กำกับมีประสบการณ์เนี่ยเนี่ยฝีมือเป็นไงดูดูทรงได้ไหมราศี
ราศีได้ตั้งใจมากเลยครับครับ
ตั้งใจมาก
หัวฟูแต่เช้าเลยฮะ
โอ้ กองนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับคือใครสนิทมากก็จะอยู่นานมาก <laughs> สนิทน้อยได้กลับก่อน เขากำลัง ซีเรียสอยู่นะครับ นี่เป็นไงปั้นใหญ่ปั้นใหญ่ ความจริงต้องถ่ายกูแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องถ่ายกูแล้วต้องได้กลับกลับบ้านแล้วแต่ยังยัง นะครับยังไม่ได้กลับ ตอนนี้กำลังถ่ายเจ้านายกับอาอายอยู่ อยากพาไปดูแต่ว่าเดี๋ยวมันจะขัดขวางการทำงานเขาสองคนนี้เป็นเด็กสร้างผมนะฮะผมปั้นขึ้นมาจากมือ งั้นก็ฝากด้วยฝากเด็กสร้างผมด้วยนะ เดี๋ยวเขาจะโด่งดังจากเรื่องนี้แหละ
สวัสดีครับ เจ้านายครับผมรับบทเป็นเอกในเรื่อง The Stone ครับ
นพพลโกมารชุนครับบทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้เล่นเป็นพ่อสุนทรเป็นนายกสมาคมพระเครื่องครับ
ร่วมงานกับพี่เป้เป็นอะไรที่ผมใช้คำว่าใหม่แล้วกันนะฮะ แต่ว่าเพิ่งมาค้นพบว่าพี่เขามีอีกมุมหนึ่งที่รู้สึกเป็นมุมซีเรียสที่ผมชอบเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่งเคยเห็นแกแบบตบ direction ทุกๆคนในกองอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกเป็นอะไรที่ชอบที่จะเห็นแล้วกัน
เป้อารักษ์เป็นนักแสดงที่มีฝีมือมากอยู่แล้วเมื่อลงมากำกับเองเนี่ยก็แสดงว่าเขามีความตั้งใจสูงมากในการที่จะทำงานในชิ้นนี้นะครับแล้วก็เป้เป็นคนเป็นผู้กำกับที่ที่มีความต้องการเขาเขารู้มาในหัวอยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการให้นักแสดงแสดงยังไงเขาต้องการภาพรวมของ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการทำงานที่สนุกตรงที่ว่า เราไม่ต้องเทกันเยอะเขาก็บอกว่าอ่ะอันเนี้ยผมต้องการอย่างเงี้ย จบไปต่ออย่างนั้นนะครับเป็นการทำงานที่สนุก
คนที่ชอบเนื้อเรื่องที่มันซับซ้อนมีหักมุม หรือว่าเป็นอะไรที่นั่งแล้วตามไปกับมูดเลยอ่ะเรื่องนี้ก็เหมาะมากๆฮะ
เป็นภาพยนตร์ที่รับรองว่าจะเป็นที่ถูกใจของคนดูมากๆนะครับ นักแสดงก็เยอะนักแสดงใหม่ๆที่มีฝีมือเยอะมากรวมทั้งผู้กำกับเป้อารักษ์เป็นกำกับเป็นเรื่องแรก
ฝากติดตามรายการลงไปกองที่ Major Group นะครับแล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง The Stone นะครับเพราะว่าทีมงานแล้วก็ผู้กำกับของเรานี่ตั้งใจมากๆเลยนะครับก็คอยติดตามนะครับแล้วก็ ไปดูกันเยอะๆนะครับที่ Major Cineplex ครับ